ผลิตภัณฑ์ เอฟ เอ็ม Balance เป็นโภชนเภสัช ตัวหนึ่งซึ่งมีตัว FIR อยู่ด้วย เพราะนั้น ในตัว FIR ที่ใส่ลงไปใน เอฟ เอ็ม Balance นะครับเราจะมีสารสกัดจากพริกไทยดำจากกระชายดำนะครับจากกระเทียมจากเจียกุหลันจากโสมจะมีสารสกัดซึ่งสามารถดูแลจัดการเกี่ยวกับระบบหลอดเลือดของเราได้จนถึงสมองได้อย่างไรครับตัวแรกก็คือตัวสารสกัดจากพริกไทยดำ จากสารสกัดจากพริกไทยดำจะมีตัวพิเพอรีนตัวพิเพอรีนตัวนี้แหละครับมันช่วยลดความดันได้ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคสโตรกนะครับลด ความดันจากการหดตัวของเลือดช่วยช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันอันนี้เป็นสิ่งที่ดี นะครับแล้วก็ช่วยลดและควบคุมการก่อตัวของไขมันใหม่และทำลายไขมันเก่า อันนี้ อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับที่สะสมอยู่ในหลอดเลือดนะครับจากงานวิจัยนะครับเรามาดูกันตัวพิเพอรีนตัวนี้แหละครับนะจากทางซ้ายนะครับมันทำให้ช่วยลดไม่ให้เกิดเกล็ดเลือดหรือลิ่มเลือด ส่วนทางขวาจากงานวิจัยช่วยลดการอักเสบเพราะฉะนั้นหลอดเลือดเราอย่าให้เกิดการอักเสบอย่าให้เกิดลิ่มเลือด มันจะทำให้เกิดการอุดตันของสมองสมองตีบแล้วแตกได้อันนี้คืองานวิจัยนะครับจากเมล็ดพริกไทยดำนะครับที่มีสารพิเพอรีนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวกระชายดำตัวเนี้ยจะมีสารตัวฟลาโวนอยด์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันทำหน้าที่ต้านการอักเสบด้วยทำงานได้ดีนะครับช่วยผ่อนคลายให้หลอดเลือดของเราเนี่ยทำงานดีไปจนถึงหัวใจเพราะว่าเราสามารถที่จะจัดการเริ่มต้นจากหัวใจซึ่งมันมีผลทำให้เกิดการตีบไปถึงสมองได้อันนี้ก็คือดีมากจากงานวิจัยนะครับตัวกระชายดำตัวเนี้ยนะครับสารฟลาโวนอยด์ตัวนี้มันช่วยดูแลเกี่ยวกับระบบการทำงานของเลือดให้มันโฟลว์และดูแลระบบการทำงานของระบบประสาทได้ นะครับและทำให้ รักษาสมดุลของความดันของเราไม่ว่าสูงหรือต่ำให้มันกลับมาสมดุลดูแลระบบไตและคอเลสเตอรอลด้วยอันนี้คือสิ่งที่ดีตัวต่อไปก็คือกระเทียมกระเทียมเนี่ยครับมีสารอะลิซินเนี่ยซึ่งในกระเทียมเนี่ยสารอะลิซินเนี่ยมันทำหน้าที่ช่วยต้านไม่ให้เกิดลิ่มเลือด อันนี้สำคัญมากลดความดันด้วย นะครับและลดความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องผนังหลอดเลือดเสียหายหมายความว่าอย่างไรครับ ไม่ทำให้ผนังหลอดเลือดของเราเนี่ยมันเสียหายก็คือไม่ให้ผนังหลอดเลือดเกิดการเปราะบางนั่นเอง นะครับจากงานวิจัยเนี่ย นะครับทางซ้ายเนี่ย บอกให้รู้ก็คือว่าเขาวิจัยมาว่านะครับ ตัวสารสกัดในกระเทียมเนี่ยมันสามารถลดการอักเสบ ที่หลอดเลือดเราได้ได้ดีเยี่ยม ไม่ให้เกิดตัวลิ่มเลือดไม่ให้หลอดเลือดของเรามันอักเสบแล้วมันเปราะได้และช่วยไปบำรุงดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบเส้นประสาทในสมองเรานี่คืองานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องสโตรกโดยตรงตัวต่อไปก็คือเจียวกูหลันนะครับซึ่งทางห้องแลบก็ใส่ FIR ลงไปด้วยนะครับลงไปแต่มันจะไปทำงานกับทุกตัวเวลามันเกิดการ ดื่มเข้าไปแล้วละลายน้ำนะครับดื่มน้ำเข้าไปมันเกิดการละลายและการดูดซึมได้เพิ่มขึ้นห้าเท่าอย่างที่เราทราบเพราะฉะนั้นจึงทำให้ สารสกัดทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ใน เอฟ เอ็ม Balance เนี่ยพอได้ FIR ไปเมื่อเกิดการดูดซึมที่เร็วเกิดการกระจายตัวที่เร็วเกิดการไปช่วยการทำงานให้ระบบการทำงานของหลอดเลือดเราดีขึ้นได้เร็วขึ้นกว่าห้าเท่าอ่าก็คือเกิดการกระตุ้นสำคัญคือช่วยกระตุ้นให้ไนตริกออกไซด์ของเราเพิ่มขึ้นเพื่อให้เกิดการขยายเลือดอันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับแล้วป้องกันการเกิดลิ่มเลือดได้นะครับแล้วก็ยับยั้งการรวมตัวของเกล็ดเลือดนี่คืองานวิจัยของตัวเจียวกุหลันนะครับมันสามารถไปทำให้หลอดเลือดขยายนะครับไปจนถึงสมองได้เลยนะครับช่วยทำให้ความดันของเรา balance นะครับจากต่ำไปสูงจากสูงลงมาต่ำแต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากคนที่เป็นความดันสูงนะครับเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญและลดการอักเสบของหลอดเลือดเรา อันนี้คือดีมากๆเลยนะครับต่อไปตัวโสมโสมนี่คือเป็นสารจีเพโนไซด์สารจีเพโนไซด์ที่สกัดออกมาเนี่ยมันมีผลอย่างมากในเรื่องของดูแลเกี่ยวกับเรื่อง stroke โดยตรงด้วยดูแล stroke โดยตรงและดูแลเกี่ยวกับเรื่องความจำ ความจำสั้น คนที่ความจำสั้นเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่อง stroke อย่างที่เรารู้นะครับมันส่งผลนอกจากเส้นเลือดตีบส่งผลเรื่องระบบความ เกี่ยวกับการทำงานของของตัวร่างกายกิจกรรมแล้วยังทำให้ระบบถึงความจำยังสั้นด้วยอันเพราะฉะนั้นตัวโสมเนี่ยจะช่วยได้ในระบบตรงนี้จากงานวิจัยต่อไปตัวบิยอน บิยอนก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัว โภชนะเภสัชนะครับซึ่ง ตัวบิยอนเนี่ยจะส่งผลได้ดีตัวหนึ่งทำงานร่วมกับตัว เอฟ เอ็ม Balance ได้เพราะมันมี ตัวน้ำมันรำข้าวในน้ำมันข้าวตัวนี้ครับสิ่งสำคัญคือมันจะช่วยลดการอักเสบด้วยโดยตัวมีวิตามิน อี วิตามิน อี ลดการอักเสบทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ย ดีขึ้นยืดหยุ่นขึ้น นะครับและยังมีตัว เลซิทินนะมีตัวไฟโตสเตอรอลและตัว กาบาทำให้ระบบการทำงานของเราเนี่ยดีมากนะครับตัวโอเมก้าเนี่ยซึ่งอยู่ในน้ำมันรำข้าวเนี่ยสำคัญมากคือโอเมก้าสามกับโอเมก้าหก สองตัวนี้ต้องทำงานร่วมกันก็คือหนึ่งต่อสี่ในร่างกายต้องการโอเมก้าสาม หนึ่งส่วนโอเมก้าหก สี่ส่วนซึ่งทำงานก็คือ ช่วยดูแลระบบสมอง ลดการอักเสบ นะครับลดการแข็งตัวของหลอดเลือดคือพูดง่ายๆไม่เกิดลิ่มเลือดไม่เกิดไปเกล็ดเลือดขึ้นมาเกาะหลอดเลือดเราอันนี้คือสองตัวนี้คือโอเมก้าสามโอเมก้าหกดีมากส่วนโอเมก้าเก้านะครับก็คือช่วยไม่ให้เกิด แอล ดี แอล ได้มากขึ้นตัวนี้อยู่ในน้ำมันรำข้าวของเราดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเลซิทินตัวนี้จะช่วยบำรุงสมองหนึ่งก็คือว่าช่วยเกี่ยวเรื่องความจำนะครับก็คือช่วยสร้างสารสื่อประสาทนะอย่างเช่นตัวโดปามีนช่วยเกิดความจำที่ดีนะครับช่วยสร้างสารตัวให้เกิด เอาไปใช้ก็คือตัวเลซิทินเนี่ยจะไปช่วยสร้างเป็นสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแล้ว นะครับเป็นสโตรกแล้วนะครับเป็นอัมพฤกษ์พูดง่ายๆนะครับเดินไม่ค่อยได้เดินไม่ค่อยดีแล้วเนี่ย ตัวเลซิทินเนี่ยจะช่วยให้เร่งการสร้างสารสื่อประสาทของเรา จะทำให้กลับมาใช้ชีวิตดีขึ้นแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะดีขึ้นอย่างบางคนนอนติดเตียงเนี่ย อาจจะลุกขึ้นมาเดินได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าดีนะครับนี่คือข้อดีของตัวเลซิตินตัวต่อไปก็คือตัวเพอร์นิตินเพอร์นิตินก็เป็นหนึ่งในโภชนะเภสัชซึ่งมาช่วยเกี่ยวเรื่อง stroke ได้นะครับสิ่งสำคัญคือเขามีสารสกัดจากละอองเกสรดอกไม้นะครับซึ่งทางแลบก็ใส่ FIR ลงมาให้ร่วมกับตัว sea buckthorn นะทำงานร่วมกับตัว คิว เอช Oil นะครับสามตัวนี้ทำงานร่วมกันได้ดีนะครับแล้วก็ยังมีวิตามิน ซี วิตามิน ดี สาม นะครับ อี จี จี การอักเสบในหลอดเลือดนะครับแล้วก็ยังมีตัวเบต้ากลูแคนนี่ตัวกระตุ้นเกี่ยวเรื่องภูมิคุ้มกันสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง stroke เนี่ยภูมิคุ้มกันอาจจะตกได้บ้างอันนี้เป็นตัวช่วยให้เรามาดูนะครับอ่าลองเกสรดอกไม้เนี่ยที่เราได้มาอเมริกาเนี่ย มันจะมีสารอาหารประมาณสามร้อยชนิดซึ่งตัวสำคัญก็คือผมชอบมากคือคือสารสื่อประสาทเนี่ยแหละครับสี่ชนิดเนี่ยมันจะช่วยดูแล ให้คนที่เป็นสโตรกเนี่ยค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับ แต่สิ่งสำคัญคือมันจะมีสารฟลาโวนอยด์แคโรทีนอยด์โดยเฉพาะสารฟลาโวนอยด์เนี่ยมันช่วยลดการอักเสบจากงานวิจัยนะครับแต่สิ่งที่มากกว่านั้นก็คือว่ามันจะสามารถทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างพลังงานฟื้นฟูแล้วไปซ่อมแซมเซลล์สมองซ่อมแซมหลอดเลือดสมองซ่อมแซมระบบสมองสร้างสารสื่อประสาทได้เพิ่มขึ้นด้วยฟื้นฟูโดยการเร่งสร้างพลังงานขึ้นมาจากกรดอะมิโนวิตามินแร่ธาตุแล้วยังมีซีบัคยังมี sea buckthorn นะครับ sea buckthorn เนี่ยมีโอเมก้า สาม หก เก้า ด้วยเพราะนั้นจะทำงานร่วมกับตัว Beyond ได้ดีแต่สิ่งสำคัญคือ sea buckthorn เนี่ยมีฟลาโวนอยด์เจ็ดสิบชนิดครับฟลาโวนอยด์ทั้งเจ็ดสิบชนิดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง จากงานวิจัยช่วยดูแลเกี่ยวกับระบบสมองดูแลเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองดูแลเกี่ยวกับสารสื่อประสาทของเรานะครับแล้วก็เรายังมีพวกแร่ธาตุยี่สิบชนิดนะครับเรามาดูครับทั้งหมดเนี่ย ที่อยู่ในตัวเพอร์นิตินเนี่ย เราจะ กระจายกันออกมาย่อยออกมาเราเรียกว่า nutrient คือเป็นสารอาหารนะครับซึ่งมีกรดอะมิโนมี คิว เอช Oil นะครับซึ่งอยู่ในนี้ก็คือเพอร์นิตินเบต้ากลูแคนวิตามินแร่ธาตุนะครับยังมีเอนไซม์สิ่งสำคัญก็คือตัวเอนไซม์นี่แหละครับ ร่วมกับตัว คิว เอช Oil จะทำงานในการสร้างพลังงานให้เซลล์เราได้เร็ว เร็วกว่าที่อื่นแปดเท่าแล้วเรายังใส่ FIR ด้วยเพราะนั้นจะเร็วเกิดการกระจายเพิ่มได้อีกห้าเท่าเพราะนั้นมันจะเพิ่มขึ้นทำให้ร่างกายของคนคนนั้นเนี่ยได้รับพลังงานเร็วขึ้น มากกว่าทั่วไป แปดถึงสิบห้า เท่า นะครับพอมากกว่าจะทำให้ระบบการทำงานของเซลล์เร็วขึ้น การสร้างสารสื่อประสาทเร็วขึ้นการดูแลความดันดีขึ้นดูแลการทำงานหัวใจดีขึ้นการดูแลจัดการระบบหลอดเลือดดีขึ้นด้วยพลังงานตัวนี้สิ่งสำคัญก็คือตัวฟลาโวนอยด์ฟลาโวนอยด์นี้ ก็ จะรวมกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ใน sea buckthorn หรือรองเกสรดอกไม้นะครับ ซึ่งเราจะมีฟลาโวนอยด์แต่ส่วนสำคัญเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยใน sea buckthorn เนี่ยจะเอามาใช้ในระบบ stroke นะครับได้มากกว่าตัวรองเกสรดอกไม้เรามาดูกันครับ ในตัว sea buckthorn ถ้าจะเห็นทางซ้ายคือตัวฟลาโวนอยด์ในกลุ่มของฟลาโวนอลนะครับจะไม่ไม่ว่าจะเป็น quercetin kaempferol isorhamnetin นะครับ rutin นะครับส่วนทางขวาก็เป็นฟลาโวนอยด์ในในกลุ่มที่เรียกว่า catechin epicatechin gallocatechin epigallocatechin นะครับแล้วก็เป็น phenolic ก็เป็นกลุ่มของฟลาโวนอยด์นะครับซึ่งในนี้ตัวสำคัญก็เป็น gallic ตัว ทั้งหมดนี้มันสามารถไปช่วยเกี่ยวกับระบบสมองเราได้ยังไง เกี่ยวกับคนที่เป็น stroke ได้ยังไงนะครับเรามาดู ตัว luteolin ตัวนี้จะมาจากรองเกสรดอกไม้ จากงานวิจัย luteolin นั้นจะทำหน้าที่นะครับจัดการเรื่องกลไกเกี่ยวกับเรื่องการตกเลือดในสมอง อันนี้สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดการตกเลือดสมองอย่างที่บอก จะทำให้ หลอดเลือดแตกนะครับ สมองแตกเราตกเลือดสมองและเสียชีวิตได้ง่ายนะครับและนี่คือคือการทำงานของ luteolin จากงานวิจัยบรรเทาการตกเลือดในสมองนะครับ ให้เลือดสมองที่มันตกให้มันน้อยลงน้อยลง ไม่ว่างั้นเขาเสียชีวิตได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ช่วยเพิ่มการดูดซึมอัตโนมัติการทำงานของสมอง ป้องกันระบบประสาทนะครับ อันนี้คือคือสิ่งที่ดี นี่คืองานวิจัย เพราะฉะนั้นตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง พวกแผลในสมองพูดง่ายๆการบาดเจ็บนะครับ เพื่อไม่ให้สมองมันเกิดการตกเลือด ต่อไปนะครับ ตัว gallic อ่า gallic ตัวนี้ก็คืออยู่ใน sea buckthorn จากงานวิจัยตัว gallic ตัวนี้แหละครับ เขาวิจัยมาว่ามันสามารถ เพิ่มการทำงานของความจำระบบสมองได้ เพราะนั้นพอทานเข้าไปแล้วเนี่ยลดการอักเสบช่วยเพิ่ม เอส โอ ดี นะครับซึ่งเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่ดี ช่วยทำให้เพิ่ม GABA ให้เกิดการหลับสบาย และทำให้ลดไขมัน ลงไป นะครับเพิ่มความจำอันนี้คือจะทำให้คนที่มีปัญหาเรื่อง stroke อยู่แล้วเนี่ยความจำดีขึ้นลดการอักเสบทำให้ระบบหลอดเลือดเนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้น ตัว quercetin ตัว quercetin นี่ก็จะช่วยเรื่องระบบหลอดเลือดตีบที่ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็น โรคหลอดเลือดสมองตีบนะครับหรือหลอดเลือดสมองแตกตัว quercetin เนี่ยใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยทั้งสองประเภทเลยนะครับโดยจากงานวิจัยนะครับตัว quercetin เนี่ย มันจะสามารถไปลด การเกิดอนุมูล ในหลอดเลือดเรา ลดการเกิดอนุมูล มันสามารถซึมเข้าไปในสมองเราได้ได้ดีนะเพราะผ่าน barrier เราที่เรียกว่า blood brain barrier ได้ดีมาก มันจะสามารถทำให้ระบบเส้นประสาทของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นทำให้จะไปแก้เกี่ยวกับการทำงานของของการอักเสบให้หลอดเลือดเราแข็งแรงขึ้น อันนี้คือข้อดีของ quercetin การวิจัยตัวนี้ดีมากๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับ อ่าก็คือ kaempferol ตัว kaempferol เนี่ยจากการวิจัยเนี่ยมันก็สามารถเข้าไปในสมองเราได้ผ่านเอ่อ barrier ได้นะครับซึ่งมันช่วยบรรเทาอาการระบบประสาทเพราะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องสารสื่อประสาทมีปัญหาคนที่เป็นโรคประเภทหลอดเลือดสมองตีบเนี่ย จะปัญหาแล้วก็คือการทำงานของสารสื่อประสาทจะไม่ดีจะไม่ไปถึงปลายมือปลายเท้าทำงานไม่ดีก็คืออัมพฤกษ์พูดง่ายๆนะครับตัวนี้จะช่วยช่วยลดตรงนี้ลงไปได้นะครับตัว kaempferol อ่าตัวต่อไปอ่าตัวตัว เอ่อ kaempferol เหมือนกันนะครับอ่ะตัวนี้ ตัวนี้จะช่วยเกี่ยวกับเรื่อง หลอดเลือดสมองตีบในด้านของการไปช่วยลดการอักเสบ ลดการเกิด อ่าพวกอนุมูลอิสระ นะครับลดลงไปมากเลยแล้วก็ช่วยลดการทำลาย ทำลายสมองอ่าคือสมองก็คือบางทีมันเกิดการอักเสบปุ๊บเนี่ยร่างกายมันเกิดการทำลายตัวเองเรียกว่า apoptosis ตัวนี้จะไปจะไปลดไม่ให้เกิดการทำลายสมองง่ายเกินไปนะครับก็คือไปช่วยซ่อมสมองอ่ะพูดง่ายๆให้ไมโตคอนเดรียทำงานได้ดีขึ้นให้ระบบพลังงานทำงานได้ดีขึ้นอันนี้คือทำงานร่วมกับตัว คิ เอช Oil หรือตัวเอนไซม์ทำงานได้ดีมากทำให้สมองแข็งแรงขึ้น นะครับ ต่อไปตัวนี้ก็คือ Epigallol Epigallocatechin Epigallocatechin ตัวเนี้ยมันหน้าที่สำคัญคือไปช่วยลดไขมัน ไขมันในสมองลดการอักเสบอันนี้ตัวตัวหลักเลยที่ไปช่วยลดไขมันได้ดีมาก เพราะนั้น มันจะอยู่ในตัว sea buckthorn ที่เราใส่มาให้ในตัวเพอร์นิตินนะครับผมและเราก็ยังมีตัว นิรีนนะนอกจากเรามีสามตัวแล้วตัวที่สี่ก็คือตัวนิรีนตัวนี้ส่งเสริมได้ได้ดีมากเพราะว่านอกจากจะมีตัวไฟเบอร์นะครับหรือตัวพรีไบโอติกจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องทำให้ เพิ่มภูมิคุ้มกันขึ้นมานะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือตัวจุลินทรีย์เนี่ยที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ย นอกจากจะเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วเนี่ย มันยังช่วยส่งเสริมการทำงานถึงสมองด้วยครับนี่คือจากการ วิจัยเพราะนั้น ถ้าจุลินทรีย์มันเสียสมดุลจะทำให้ระบบการทำงานของสมองโดยเฉพาะสารสื่อประสาทที่จะส่งมาตามแขนขาเนี่ยมันถดถอยลงไปเพราะนั้นตัวนิลีนจึงมีความจำเป็นที่จะทำให้จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยมันเจริญเติบโตแล้วมันส่งผลทำให้ระบบการทำงานของสมองมาถึงสารสื่อประสาท ดีขึ้นนะครับถ้า ยังไงเราก็ต้องไม่ทำให้จุลินทรีย์เราเสียสมดุลนะครับด้วยตัวนิลีนและสิ่งสำคัญคือ มันยังมีตัวอะไรครับไตรเพปไทด์อันนิลีนเราใส่ไตรเพปไทด์เพื่ออะไรครับสำคัญเพราะว่าตัวคอลลาเจนไตรเพปไทด์ตัวนี้ เรามี FIR พอมันเกิดการดูดซึม มันจะเร่งไปสร้างคอลลาเจน ชนิดที่สามหรือว่า Type T ให้กับหลอดเลือดของเราทำให้หลอดเลือดเราไม่เปราะ อันนี้สำคัญมาก นะครับและสิ่งสำคัญคือจากงานวิจัย FIR นอกจากเกิดการกระจายตัวแพร่กระจายได้มากกว่าทั่วๆไป ถึงห้าเท่าแล้วมันยังเร่งสร้างคอลลาเจนได้เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า แสดงว่าอะไรแสดงว่าเราสามารถทำให้หลอดเลือดของเรากลับมายืดหยุ่นได้เร็ว ได้เร็วกว่าเขาห้าเท่าของเวลาแล้วยังได้ยอดหลอดเลือดยืดหยุ่นได้เพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า มากกว่ากินอย่างอื่นถึงสามเท่าโอเคไหมครับอันนี้คือข้อดีของนิลีนนะครับนอกจากนั้น ก็ยังช่วยทำให้ ระบบของหลอดเลือดเราไม่ให้มีพวก แอล ดี แอล มากเกินไปไตรกลีเซอไรด์มากเกินไปทั้งหมดนี่ครับสี่ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม Beyond Pernitin หรือนิลีน เราสามารถทานชุดนี้เพื่อป้องกันดูแลหลอดเลือดสมอง หรือผู้ที่เป็นหลอดเลือดสมองตีบแล้วหรือแตกแล้วถ้าคนที่เป็นหลอดเลือดแตกแล้วไม่ว่าเป็นเส้นเลือดฝอยเส้นเลือด เล็กเส้นเลือดกลาง ถ้า ไม่ถึงขนาดว่าเป็นติดเตียงมากเกินไปจน ไม่รับอะไรแล้วเรายังสามารถช่วยเขาได้ นะยิ่งคนแค่ ติดเตียงแบบเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ยังรู้เรื่องแต่บางคนที่เป็นถึงขนาดว่าไม่รับรู้อะไรแล้วสมอง เขาเรียกว่าสมองบวมแล้วหนักเกินไปแล้วอันนั้นคือคือคือหนักมากนะครับอาจจะช่วยไม่ทันแต่แค่ติดเตียง ต้องใช้ walker นั่ง wheelchair นะครับ ยังทำงานได้ยังรู้ยังรู้เรื่องได้ยังอยู่บ้านได้ไม่ได้อยู่ใน ไอ ซี ยู พูดง่ายนะครับทั้งสี่ตัวนี้ช่วยได้คือการเราให้ทาน Beyond และเพอร์นิตินในตอนเช้าและ Beyond เอฟ เอ็ม ในตอนเย็นเช้ากับเย็นเราจะให้ทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงหรือก่อนทุกอย่างก่อนยาด้วยถ้ามียาก่อนอาหารก็ก่อนครึ่งชั่วโมงส่วนก่อนนอนเราจะให้ทานนิลินครึ่งซองทานทุกวันนะร่างกายจะกลับมาแข็งแรงระบบสมองความจำจะดีระบบการสารสื่อประสาทจะดีขึ้นการทำงานของแขนขาจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่นอนติดเตียงสามารถลุกขึ้นมาเดินได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์และเราก็ต้องให้กลุ่มนี้ที่เป็นแล้วเนี่ยที่เป็นแล้วหรือผู้ที่ มีปัญหาเรื่องความดันเส้นเลือดตีบอยู่แล้วเนี่ยนะครับสามารถทานได้แต่สิ่งที่ต้องงดก็คืองดอาหารทอดเพราะอาหารที่ทอดจากน้ำมันโดยเฉพาะน้ำมันพืชเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าจะมันรำข้าวที่เอามาทอดน้ำมันถั่วพวกนี้มีผลทำให้เกิดไขมันทรานได้พวกของหมักดองแอลกอฮอล์น้ำอัดลมมีผลแล้วก็ จากผู้ที่สูบบุหรี่ด้วยเพราะนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญนะครับจะทำให้ ระบบสมอง คุณดีป้องกันการเกิดโรคสโตรกได้นะครับตามนี้ครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็ไปแนะนำผู้ที่เขาจะเป็นหรือเป็นแล้วให้สุขภาพดีไม่ให้เป็นสโตรกนะครับขอบคุณครับ